สวัสดีครับท่านผู้ชมรอบสองกับ การรายงานไลฟ์สดการรายงานการจราจรอยู่ เขาช่องตะโกตอนนี้ผมออกจากโนนดินแดงมาแล้วก็มาฮอดแถวบ้านลำนางรองผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนตอนนี้รถเต็มถนนเลยแต่ก็บ่ติดนะแต่ว่าอยู่ช่องตะโกผมบ่รู้นะว่าติดบ่ติดไปเบิ่งนำกัน นะครับรายงานวันที่18นะครับวันอาทิตย์ที่18เดือนเมษายนปี 2564นะครับเป็นไลฟ์สดจากเพจ Facebook แอดมินบ้านเฮานะครับทักทายพี่น้องแฟนเพจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเวลาที่ไลฟ์สดตอนนี้ก็ 11.30 นะครับคุณสมพรสวัสดีครับแอดรอบ2มากดไลค์กดแชร์ได้นะครับให้พี่น้องแฟนเพจได้เบิ้งด้านหลังรถเต็มเลยครับรถด้านหลังผมเนี่ยครับต่อแถวเพียบเลยแต่ก็ทำความเร็วได้อยู่ที่นี่แหละ60นะครับ เห็นความเร็วได้อยู่ที่60นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ตอนนี้ฮอดบ้านลำนางรอง เมื่อกี้มีเม็ดฝนป๊อแปะป๊อแปะเข้ามานะครับฉะนั้นแล้วผมว่าอีกบ่โดนฝนคงจะตกบริเวณเขาช่องตะโกฉะนั้นแล้ว ขับรถผ่านไปผ่านมาให้ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมอย่าประมาทนะครับใจเย็นๆบางท่านผมเห็นแซงไปด้วยแบบฉับพลันกระทันหันนี่มันเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้นี่เห็นบ่นี่เห็นนะ แซงได้แซงได้นะครับแต่ระมัดระวังนะครับระมัดระวัง นี่ คุณน้อยว่าขับรถระมัดระวังด้วยครับขอบคุณครับคุณน้อยครับ คุณน้อยจักรินแม่นบ่ จักรินนะ เห็นบ่นี่มันก็มีก็จะมีรถแซงขึ้นมาเรื่อยๆไปสินะผู้ใดฟ้าวกับไปนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับคุณวิทิพงศ์ว่าสวัสดีครับฝนตกบ่ตอนนี้กำบ่ทันตกตอนนี้บ่ทันตกไอ้ให้ระมัดระวังข้างหน้าเป็นโค้งครับข้างหน้าเป็นโค้งใจเย็นเอาเบรกให้แซง เบรกให้แซงไปนั่นเห็นว่ามันอันตรายมากๆนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้าเป็นโค้งมันเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้นี่สาเหตุหลักๆผมต้องเว้าได้นะว่านี่คือสาเหตุหลักๆที่เหตุให้เกิดอุบัติเหตุโดยส่วนหลายในช่วงเทศกาลคุณนายน้อยว่ากำลังถึงประคำแอดรถหลายบอนะครับรถหลายแต่ก็เคลื่อนโตได้นะครับให้ใจร่มๆเด้อช่วงโค้งช่วงหยังแซงได้อยู่ดอกแต่ว่าให้ระมัดระวังช่วงโค้งนะครับหมู่ขับรถมาสวนทางมานี่เฮ็ดให้ส้นกันได้นะประสานงานเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุถึงแก่เสียชีวิตได้เด้พี่น้องเด้มาเบิ่งน้ำกัน ว่าบ้านหนองเสม็ดหรือเขาช่องตะโกเป็นจังไดแน่นะกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องที่กำลังจะเดินทางได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับคุณปัทมาพรนะครับหัวแต่มาสิไปไสนอนะครับกำลังไล่สดให้เบิ้งบรรยากาศการจราจรช่วงเขาช่องตะโกนะครับผม เขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วนะครับที่พี่น้องมาจากตั้งจังหวัดภาคอีสานอุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดทั้งพุ่นทั้งพี่เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปชลบุรีระยองหรือกรุงเทพนะครับ นี่ก่อนจะฮอดเขาช่องตะโกคือบ้านหนองเสม็ดปริมาณรถหลายแต่ก็เคลื่อนตัวได้นะครับ ปริมาณรถเยอะเคลื่อนตัวได้นะครับผมรู้สึกว่าผมเห็นหางแถวแล้ว ผมเห็นหางแถวแล้ว แม่นบ่ น่าจะติดนะครับน่าจะติดอยู่ น่าจะติดก่อนลงเขาช่องตะโกอีกอย่างหนึ่งฝนตกมาครับพี่น้องครับฝนตก เดี๋ยวผมเบิ่งน้ำมันรถผมก่อนถ้าน้ำมันเหลือหน่อยผมอาจจะบ่เข้าแถวผมอาจจะกลับนะครับแต่ที่แน่ๆฝนตกนะครับ เขาช่องตะโกนะครับนี่มาเดี๋ยวไปเบิ้งปริมาณรถน้ำกัน ผมอาจจะแซงขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงเขาช่องตะโกผมอาจจะไปจอดอยู่ป้อมตำรวจก็ได้ เพราะว่าปริมาณรถหางแถวก็จะเห็นอยู่ นี่คือหางแถว นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสักครู่ผมจะปิดการไลฟ์สดแล้วผมจะใส่โดรนบินขึ้นเบิ้งว่าการจราจรเป็นจังไดแน่ อันนี้ผมไม่ได้ลงเขาช่องตะโกนะผมเห็นสภาพแล้วผมคงจะบ่ลงไปนะครับท่านผู้ชมครับ ผมคงจะบ่ลงไปผมจะไลฟ์สดให้เบิ้ง อยู่บริเวณนี้นี่อาจผมจะไปจอดอยู่แถวป้อมตำรวจนะครับผม แล้วคุณน้อยบอกว่าระวังด้วยฝนหลวงถนนลื่นครับขอบคุณครับนี่คือบรรยากาศ การจราจรก่อนลงเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ นะ เดี๋ยวผมจะบ่ได้ลงนะครับผมจะบ่ได้ลงไปในเขาช่องตะโกแต่ผมอาจจะ ขึ้นมานี่ผมอาจจะไปจอดอยู่แถวป้อมตำรวจก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปจอดอยู่ป้อมตำรวจ เพื่อที่จะไลฟ์สดอยู่หน้าป้อมให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับผม เปิดเลนนี่บ่ เปิดเลนนี่ขึ้นไป แต่ผมไม่ได้ลงไปนะครับ แต่จะพาไปเบิ้ง ว่าบรรยากาศเป็นจังได เนี่ยเปิดให้ลงหาเลน6เลนผมว่ายังบ่โอเคเท่าใดเพราะว่าในเขาช่องตะโกมีแค่2เลนเองนะครับ ในเขาช่องตะโกมีแค่2เลนนะ บ่ทันได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยเด้อครับผมเดี๋ยวผมจะขับรถสักครู่แล้วผมจะไปจอดอยู่หม่องป้อมตำรวจ พอไปได้ไหมนะครับพอมาได้นะครับพอมาได้มาได้อยู่มาได้อยู่ เดี๋ยวผมจะจอดอยู่หม่องป้อมตำรวจเราลงไปรายงานการจราจรนะครับผม นี่มาจอดตรงนี้เดี๋ยวรอเบิ้งฝนก็จะมานะครับผมฝนก็จะมา อ่ะ ปึ๊บ ตอนนี้ผมอยู่หน้าป้อมตำรวจนะครับผมอยู่หน้าป้อมตำรวจเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะว่าหันสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายไปผมจะพามาเบื้องตอนนี้เจ้าหน้าที่ปล่อยขาลงแม่นบ่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยขาลงนะครับท่านผู้ชม ประมาณจักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง แล้วแต่รถเบื้องสถานการณ์รถเนาะขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมปล่อยรถขาลงตอนนี้ปล่อยรถขาลงนะครับส่วนขาขึ้นหยุดก่อนนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่หน้าป้อมตำรวจเจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วตอนนี้ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปค่อยๆลงไปนะครับผม สวัสดีครับ นะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกากับอีก30 นาทีวันที่18วันอาทิตย์การจราจรก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆก็คือปริมาณรถยังหลายอยู่ครับท่านผู้ชมปริมาณรถยังหลายอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับฝนจะตกเหมือนกับฝนจะตกนะครับผม นี่คือปริมาณรถนะครับ ส่วนรถ10 ล้อหรือรถบรรทุกตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังบ่ทันได้ให้ลงนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยรถกระบะรถเก๋งรถน้อยๆลงไปก่อนนะครับผม ระบายรถตอนนี้รู้สึกว่าหางแถวจะอยู่ตรงนี้แล้วครับบ่ไกลบ่หลายแล้วนะครับระบายรถลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ขณะนี้เวลา 11 นาฬิการะบายรถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม น่าจะปล่อยขาขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวสักครู่ เรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นระบายรถลงไป ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ลงแล้วครับท้ายแถวลงแล้วตอนนี้ท้ายแถวลงแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมให้กำลังแรงใจผู้ที่ใส่รถใส่ถนนแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางกลับไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพนะครับผมแอดมินบ้านเฮาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกภาคส่วนและก็พี่น้องทุกคนทุกท่านที่กำลังเดินทางเดี๋ยวผมจะอัปเดตแล้วก็กดไลค์กดแชร์รายงานเป็นช่วงเป็นระยะแต่ตอนนี้เขาช่องตะโกปริมาณรถกะ นั่นแหละ ทางแถวอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นระบายรถลงไปที่เรียบร้อยรถทะเบิงผมอัปเดตและรายงานการจราจร ไปเรื่อยๆสำหรับไลฟ์สดนี้ 11 นาฬิกากับ40 นาทีสวัสดีครับผม